อ่าสวัสดีครับนานาทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกนะครับนายบอยคนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะไปตกปลาทะเลที่แหลมฉบังนะครับ กับไต่ต้องนะครับ ผมก็ไม่เคยลงเหมือนกันนะครับ ก็จะไปลงกันครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้ลงทะเลมาตั้งนานครับ ตอนนี้ก็จอดพักรถอยู่นะครับ แถว บางบ่อนะครับ นัดลงเรือกับไต่เขาตอนประมาณห้าโมงครับ ตอนนี้ก็ หาซื้อเสบียงลงไปตก ปลากันอยู่นะครับ เป็น เรือสปีดโบ๊ทนะครับ ที่ผมจะลงกันนะครับ เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไง เดี๋ยว ไปรอชมนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้ตัวไหม โอเคนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ถึงชายหาดแล้วกำลังจัดเตรียมข้าวของ ลงเรืออยู่
แข่งกินอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
น้ำแข็งกินคือหลอดเล็กที่ซื้อมานั่นแหละ
เสบียงต้องสำคัญที่สุด
เออ
นี่ออกเลย
เย็นเอาน้ำออกมาดิ
น้ำอะไรอ่ะ
ไม่อันเนี้ยมันต้องเลี้ยงให้ดีมันจะได้ประหยัดพื้นที่ เอาเหรอ ไม่ใช่เอาไปใส่อย่างนี้
ไม่เอานั่นไม่หน่อย
ไหนวันนี้มีอะไรมากินบ้างเนี่ย
ก็มีมอนเตอร์งบน้อยอ่ะมีอยู่แค่เนี้ยน้ำ
โอ้โหนี่กล่องน้ำมาจากบ้านเลยดูดิ
โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวกล่องน้ำมากินจากบ้านเลย
ชวนมาอีก
ให้ตายเถอะ
สร้างอพาร์ตเมนต์แต่ไม่มีตังค์
โอ้โหคนไม่มีตังค์
อันนี้ครับจัดเลี้ยงข้าวของอยู่ครับเดี๋ยว
ฝั่งนู้นมีอีกไหม
ไปรอดูนะครับเขาจะทำอะไรต่อ
ทำอะไรฮะทำอะไรทำอะไรกัน
ขายของครับ
ขายของ
ขายน้ำแข็งสนใจซื้อป่ะครับ
สิบบาท
สิบบาทไม่ขายครับซื้อมาสามสิบ โอ้โหถึงก็กรอกน้ำมากินเลยเหรอ ให้ตายเถอะ นู่นน้ำนู่นเป็นถังเนี่ย
เสียขับซูเปอร์กรอกน้ำมากินตายแล้ว
ไม่เสร็จ เขาเสร็จทีเราต้องทำแบบนี้นะโมก
ไอ้คนนี้ออกท้อง อันนี้ของ
อ่านี่ครับก็ ก็กำลังมัวๆตัวๆอยู่นะครับประกอบคันมงคันเบ็ดอยู่นะครับ เขาบอกว่าลงเรือแล้วเขาจะมองอะไรไม่เห็นครับเขาบอกเขาต้องรีบประกอบก่อน
ตอบไปงั้นแหละเฮียลงเรือ
ประกอบอย่างนั้นเนี่ยเขาเขาบอกว่า
ลงเรือก็นอนเหมือนเดิม
ผมก็บอกว่าประกอบอย่างนั้นแหละพอกลางคืนมาก็นอนเหมือนเดิม ผมบอกว่ามาตกปลาคือการพักผ่อนของชีวิต เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับว่าใครเป็นใครบ้างนะครับ โอเคครับ
ไม่มีอะไรครับของถูกครับของ
โอ้วันนี้แบบสบายสบายครับ
สบายสบาย
ชิลๆแบบสายหวานครับสายหวาน
หวานกะว่าจะอ้วกหรือจะนอน
<laughs> สงสัยจะนอนนะ
จะนอนอ้วกแล้วก็นอน
วันนี้เราไม่มามุดน้ำ TikTok เหรอ เราบอกว่ามุดน้ำไม่เปียกไม่ใช่เหรอ
อ่าเดี๋ยวไป TikTok กลางทะเล กลางทะเลกลางทะเล
กลางทะเลเหรอ
TikTok กลางทะเล
เราไปติ๊กต็อกกลางทะเล
เดี๋ยวดูอุปกรณ์เขาดิดูอุปกรณ์โอ้โหดูครับแต่ละ
อ่า
กะมาถล่มเต็มที่ครับ ลายแดงนะครับ
สายแดงนะครับตอนที่จะมาลง
แหมกะว่า
ผมจะเล่นนกกระลิงครับ
ไม่ใช่สายแดงครับข้างข้างตะเภาครับ
สุดยอดเลยดูคันนี้โอ้โหแล้วเนี่ยดูเราดิ อือเราได้โฉมหน้าแล้ว อื
ครับผม
ครับผมเลยเหรอเราอะโสพลค่ะ
โสพลโสพล
โสพล สุดยอดเลยโอเค ครับนี่ครับก็มาถึงทะเลแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวนี่ครับเรือลำจะอยู่ข้างหน้านะครับที่ผมจะลงวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอถอดถุงเท้าเดินก่อนครับ อากาศครับก็แถวทะเลสวยๆงามๆนะครับยามเย็น ที่แหลมฉบังนะครับ นี่ครับ เรือลำนี้เลยนะครับ ชื่อเรือนะครับไต่ต้องนะครับ หรือ ยังไงผมทิ้ง Facebook ของ ไต่เขาให้นะครับไว้ในท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับ ก็ที่แหลมฉบังนะครับเรือก็มาจอดมากมายนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เตรียมของของลงเรือครับตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับเรือขยับออกจากที่จอดได้แล้วนะครับโอเคครับ
รออยู่หรือเปล่า
นี่ดูบรรยากาศจะดูแหมมีมี่นะครับ ไว้เรือออกแล้วนะครับ ก็ได้เวลาออกไปตกหมึกแล้วนะครับ อากาศยามเย็นนะครับ
หนีหนีโควิด ลงน้ำ
ห้องมาเป็นเดือน
เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหมึกเนี่ยเดี๋ยวดูหมึกคุณเนี่ย
ถือขวดนมมาด้วย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหน้าลูกหมึกเนี่ย สุดยอดเลย แล้วเราธนคลินว่าไง
เฮ้ยจะร่มเนี่ยเราหมึกซอก
อะไรล่มๆเนี่ย
อะ
เราหมึกซอก
หมึกศอกเหรอ
เออ
ไม้ก็ไม่ต้องหัวด้วย ไม่จับเลย
เดี๋ยวเราไม้ว่าไงครับ
เหงาดิ
เหงา
ไม้ก็ปลดล็อกแล้วได้แต่หัว
นี่ไม่ได้ต้องได้เป็นตัว
นี่ไตเรือนั่งโศกอยู่แล้วครับ
เนี่ยถ่ายได้แล้วมั้งเนี่ย
ไต่ก็นำเราไว้แล้วนะครับตอนนี้ เอาละครับไต่เรือได้แล้วนะครับไต่ต้องนะครับ ดูตัวนะครับนี่ครับมาแล้วนะครับนี่ครับ
เออ สายเหมือนคือครับ
หมึกคืบหมึกคืบครับเนี่ยสุดยอดเลยนะครับตอนนี้ไต่นำโด่งแล้วครับ <laughs> ลูกค้าจะไม่ได้เลยโอเคครับ นี่ก็ดูห้องขังเหยื่อนะครับ หมึกนะครับหมึก นี่ก็มาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ไต่ก็จะทำเมนูอะไรเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปขอหาเหยื่อต่อนะครับ อ่านี่ก็ได้เวลา กินหมึกช็อตแล้วครับ จากไตเรือนะครับ แร่นะครับ เฮ้ย มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย
ซาวซาวเสียงซาวเสียง
เอาเช็คเอาเช็ค
กัดหัวเลย
กัดหัวเลย
กัดหัวกลืน
เดี๋ยวรอดูไต่ทำเสร็จแล้วจะเป็นโฉมหน้าไงนะครับ
นี่มาเนี่ยยี่สิบบาทนะ
นี่ก็เป็นอาหารบนเรือนะ เอาดิลุย
ดูดิล้ออะไรอ่ะ
นี่ก็ฝีมือไต่ต้องนะครับ ทั้งแร่ทั้งตก
จัดแม่มันตกคนเดียวครบทุก option
ไหนสุโค่ยวะไม้ดูดิ จมจมจม นี่ก็เรือนะครับ ลงเรือครับ ลงเรือน้อยลอยลงไหนได้อ๋อ
อืม
เนี่ยโอ้ยหัวหมึกเนี่ย
อ๋อหวานเจี๊ยบเลยว่ะ
ชาติเลยไหนเรามั่งดูเราเราเรามั่งเลย จมจมจมอะไรหัวเลยเหรอ
เป็นหัวเลย
เอ้ยโอ้ไม่ธรรมดาเราอ่ะ
แต้ม
สั่งเลยก็สั่งสั่งเอาหัว เน้นหัว
นี่ยังไม่ตายเดี๋ยวหมดนะ
เฮ้ย เหมือนลงน้ำเลยไม่ตายอ่ะ
ชุ่มขนาดนี้
กูสำลักตายเลย
เอ้ยเย้ยออกเลย
เหี้ยแล้ว
รู้ฟูจินะเว้ย เอ้ยเอ้ยสุดยอดเลย
อืม
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
ยังไม่ได้ทำเบ็ดปลาใหญ่เลยวะ
เดี๋ยว นี่ฮะ
ยา
หมึกใสๆเลยนะ
แน่นๆครับแน่นๆ
หัวเลยนะ
จุ่มเลยครับ
ออกเลยออกออกอะ
จุ่มแล้ว โอ้ย
โอ้ยาวเฟ้ย
แสบตูดแน่มึงเฮ้ยพรุ่งนี้เช้า เอ
อืม้
ย
สุดยอดเรื่อง
<laughs>
จำได้ลอยลอยได้ได้
ยอดเลย
อืม
ไม่เป็นไง
น้ำตาไหลแล้วเนี่ย
น้ำตาไหล <laughs> เป็นไงน้ำตาไหล
วาซาบิ
โอ้ นี่ครับสดๆนะครับ
ตื่นนอนเลย
สดกว่านี้ต้องดำไปกินข้างล่างเลยฮะ
หายง่วง
เนี่ย
สุดยอดครับ
กดผิวกดตัวนั้นอ่ะ
สุดจัดประหลัดขิก บายบายขอกินก่อนแล้วกัน
อย่างเงี้ยเช้านี้ กลับถึงฝั่งแล้วครับกำลัง ลงของลงจากเรือนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานปลาหมึกนะครับทั้งคืน
เนี่ยปลาเนี่ยมัน
ปลาได้ไปสามสี่แก๊ครับ เดี๋ยว ใส่ให้จะตักให้ดูนะครับ <laughs> ผลงานน่ารักมากเลย เจ็บครับ ได้อยู่ พอผัดกะเพรา ไต่บอกพอผัดกะเพรา นี่สุดยอดเลยครับผลงาน ตายอยู่หลายโลอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับผลงานครับนี่ครับผลงานตัวนี้ <laughs> นี่ครับกับไต่ต้องนะครับ ย่าพี่ ดูของลำนี้เนี่ยได้อะไรบ้าง เราเจอเจอทั้งคืนเลยวะเนี่ย
โอ้โหทั้งคืน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เหรอ
แกะแต่เบ็ด แกะแต่เบ็ดแกะแต่อวน
เฮ้ยลำนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับอ๋อ นี่ของลำนี้ครับนี่โสพลแหม
นอนทั้งคืนเลย
ก็เห็นหายหัวไปทั้งคืนเลยไม่เห็นหัวเลยอ่ะ
เฮ้ยนั่งอยู่ตรงนี้ไม่เห็นได้ไง
โอ้นี่ครับของโสพลนะครับ สุดยอดเลยครับ โอเคครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ที่ไปลงครับปลาก็ได้แค่ตื่นเต้นเป็นวิทย์วัฒน์เนี่ยนี่ปลาหมึกครับสองถุงจากคนตกทั้งหมดสี่คนนะครับอีกคนตายทั้งคืนครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับ เขาอยากมีบทบาทเอาจัดมาครับอ่าอ่าครับอ่า
เอามือเอามือสายไหมมือสายไหม
เอาหมึกสายมา นี่นี่เอานี่ครับนี่ครับชมหน้านะครับนี่หมึกอะไร หมึกสดนะครับโอ้โหผัดกะเพราแน่ปะ โอ้ นี่ครับเก็บข้าวของก่อนแล้วครับ
นอนทั้งคืนเลยเราอ่ะ
นอนทั้งคืนเลยนะเราอ่ะ อ่าสำหรับทริปนี้ก็หมดแล้วนะครับกำลังเตรียมตัวกลับบ้านนะครับไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับทริปนี้บ๊ายบาย